อะไรฮะ อันนี้วันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เกิดเหตุ อุบัติเหตุขึ้นก็คือประตูหน้าโรงงานล้ม เพราะว่าตัว stopper มันหลุดไป คุณลุงศักดิ์เขาลืมบอกทุกคนแล้วยังไม่ได้ซ่อม ผมปิดก็ค่อยๆปิดได้วันนี้ เขาเรียกมีลางสังหรณ์มาตั้งแต่ เริ่มใช้ประตูตัวนี้แล้ว แล้วดูผลงาน พอล้าบินแตกไปเลย อ่า นี่ให้เมียเอาตะไบเล็บ <laughs> ล้างแล้วนะ <laughs> ล้างแอลกอฮอล์แล้วด้วย อ่าอะไร อ่า
มันคมไงลบคมมันเฉย
ฮะฮะ สบายซี่นี่อย่าให้โดนซี่นะแวว
เออ
ของดีไปหมดนะ
ไข่
โอ้ยให้ควรเลย อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ คม อืม
อืมดีขึ้นอ่ะมันล้าวยังไง
ลองรูปดิ
ดีขึ้น ล้าวยังไงเห็นไหมอ่ะ <laughs> พอแล้ว ใครอยากตะไบฟันบอกนะ แววรับตะไบมีตะไบเล็บอย่างดีเลยแหละ ใช้แล้วด้วย พอละโอเค ฟาดเคราะห์ไปดีไม่เป็นไร
ได้หรอ
อนุสรณ์นะหอน
เออป้าตัว ที่คมมาก ไปล้างก่อนล้าง